สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้ วันนี้ผมพามาชมนะครับและแนะนำนะครับลูกค้าที่ซื้อรถยนต์มือสองแต่ไม่สามารถเห็นภายในได้นะครับแต่ทางร้านเรานะครับ ทำให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมนะครับว่าภายในเป็นยังไงถ้าเกิดรถจมน้ำนะครับรถจมน้ำเราจะดูรู้ได้ยังไงนะครับคลิปนี้มีคำตอบนะครับ ไปเราไปชมกันครับผมนะครับตัวนี้เป็นเจ้าตัว isuzu d-max นะครับ Super Titanium นะครับปี 2011 นะครับตัวเครื่องยนต์ 2005 นะครับตัว hilander นะครับคันนี้นะครับสวยนะครับวิ่งน้อยนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับกำลังทำความสะอาดนะครับตอนนี้ล้างเสร็จแล้วนะครับเหลือภายในแล้วก็ขัดสีนะครับขัดไฟหน้านะครับตัวนี้เราขัดไฟหน้า เอากระดาษทรายเบอร์พันนะครับขัดไว้ก่อนที่จะขัดสีรอบคันนะครับสีเดิมมันเงาอยู่แล้วนะครับลูกค้าสีเดิมนี่เงาอยู่แล้วนะครับเป็นยังไงก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวรถคันนี้ได้บางเดิมนะครับตัวตนได้บางได้เดิมในโครงสร้างได้เดิมไม่มีชนหนักแน่นอนฝากระโปรงน็อตไม่ขยับแน่นอนครับคันนี้นะเรามาดูภายในกันว่าเป็นยังไงนะครับภายในของรถ isuzu d-max ตัวนี้นะครับ ถือว่านี่นะครับถ้าดูแล้ว สะอาดอย่างนี้นะครับอันนี้เราทำความสะอาดนะครับถ้าดูแล้วสะอาดเป็นลักษณะอย่างนี้แสดงว่ารถไม่เคยจมน้ำหรือไม่เคย อุบัติเหตุหนักนะครับลูกค้าก็ดูลักษณะอย่างนี้แต่ส่วนมากนะครับก็ไม่สามารถเปิดดูได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ในใต้พรมนะครับอันนี้ทางร้านเรานะครับก็ได้ทำการนะครับ ทำความสะอาดพรมแล้วก็รื้อให้กับลูกค้าได้ดูนะครับเพื่อจะได้ให้ลูกค้าได้มีแนวคิดหรือมีแนวตัวเลือกที่จะซื้อรถยนต์มือสองกับทางร้านเรานะครับว่าเรามองเห็นนะครับว่าพื้นข้างล่างนะครับลูกค้าไม่สามารถดูได้แต่เราสามารถทำให้กับลูกค้าดูได้นะครับเรามาดูกันนะครับตะเข็บนะครับลูกค้าตะเข็บเดิมหมุดเบรกอาร์คนี้อยู่ครบนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับหมุดเบรกอาร์คนี่คือสำคัญนะครับเวลารถชนมาหรือรถตะแคงมา เวลาทำสีมาใหม่เขาจะใช้สีตัวนี้โป๊ะนะครับแล้วก็ปิดรอยเม็ดอาร์คพวกนี้ก็จะหายไปนะครับก็อาจจะเป็นราคาถูกกว่านะครับ ซึ่งก็ขายได้โอนได้นะครับแต่รถเคยอุบัติเหตุแต่ก็ขายราคาถูกนะครับลูกค้าจะขายแพงไม่ได้นะครับ นี่ครับน็อตแก้มนะครับไม่มีขยับนะครับลูกค้าน็อตแก้มไม่มีขยับเลยส่วนด้านตัว ด้านข้างนะครับบางๆให้เห็นเลยนะครับตัวนี้นะครับบางๆนะครับตอนนี้น้องเขาได้ล้างอยู่นะครับทำความสะอาดน้องสุภชัยกับน้องน็อตนะครับ ได้ทำความสะอาดกันอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นซูเปอร์ไทเทเนียมนะครับตัวนี้เราก็จะเป็นตัวใหม่นะครับเป็นโฉมใหม่นะครับของ Isuzu นะครับหมุดด้านหลังเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่ครับเดิมหมุดเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ พื้นท้ายทำความสะอาดแล้วว่างั้นนะครับผมเพิ่งเข้ามานะครับก็มีตรงนี้ด้วยนะครับส่วนก็จะมีรอยแตกนิดนึงครับตรงนี้เราดูพื้นนะครับพื้นนะครับไม่มีผุนะครับลูกค้า นี่ครับมองให้เห็นน้องเขาล้างแล้วประกอบแล้วนะครับ ก็เลยปิดไว้เหมือนเดิมผมมาไม่ทันนะครับผมก็เลยมารีวิวให้กับ ท่านลูกค้าได้ชมกันนะครับรถคันนี้เคยใส่ กระบะนะครับใส่ ทรงเลงด้านหลังนะครับมีรอยเจาะนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับเคยทำสีมาไหมนะครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับลูกค้า ก็เคยทำมานะครับฝั่งนี้นะครับเคยทำมานะครับตัวตนนี้ได้แต่ได้เดิมบางนะครับหมายถึงว่าเคยทำสีมาอาบน้ำมาบางๆนะครับลูกค้า อาบน้ำมาบางๆนะครับรถ คนเก่าเขาได้ซื้อมือสองมาประมาณนั้นนะครับแต่ก็สภาพถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งรถอาบน้ำหรือไม่อาบน้ำนะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับตัวรถด้วยนะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยผมก็ขายไม่แพงนะครับลูกค้าขายไม่แพง ถือว่าเอาไว้ให้ลูกค้าใช้ได้เลยนะครับ ลูกค้าคันนี้นะครับ เป็นล้อยางดีทั้ง4เส้นขอบ16นะครับล้อแม็กเดี๋ยวเราจะทำสีใหม่นะครับเพราะว่าล้อแม็กนี้เดิมไม่สวยนะครับลูกค้า เดิมไม่สวยเดี๋ยวจะทำปัดสีใหม่นะครับกระจก สวยนะครับร่องรอยไม่มีร่องการทำไม่มีรั่วซึมบนหลังคาแน่นอนนะครับลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ส่วนห้องเครื่องนะครับ เรามาชมกันนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเอามือค้ำไว้ก่อนข้างหนึ่ง นี่เพิ่งล้างมาเสร็จๆใหม่ๆนะครับลูกค้าฝากระโปรงเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับน็อตไม่มีขยับแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับเลย นะครับแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับเลย หม้อน้ำเดิมนะครับหม้อน้ำนี่เดิมนะครับ แผ่นเพจเป็นยังไงหมุดสีชมพูยังเหลืออยู่หมุดดำหมุดเดิมนะครับหมุดแผ่นเพจหมุดเดิมนะครับแก้มขวาแก้มซ้ายเป็นยังไงนะครับหมุดน็อตไม่มีขยับนะครับฝากระโปรงไม่มีขยับ ห้องเครื่องสะอาดแห้งดีนะครับลูกค้าก่อนล้างแล้วล่ะนะครับผมได้ดูก่อนแล้วนะครับไม่มีซึมมีเยิ้มเท่าไหร่นะครับมีเล็กๆน้อยๆอีซูนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำความสะอาดล้างห้องนะ ตัว หม้อพักหม้อน้ำใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำยา ของหม้อน้ำให้ด้วยนะครับลูกค้าตรงนี้นะครับ ส่วนด้านเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวผมเอาหมุดเอาค้ำไว้ก่อนนะครับ ส่วนด้านเครื่องยนต์นะครับลูกค้าก็ เรามาฟังกันว่าเสียงเป็นยังไงนะครับลูกค้ารถคันนี้ปี 2011 นะครับเดี๋ยวเรารอชมนะครับ ตัวนี้เลยเดี๋ยวผมให้ชม ให้ฟังเสียงกัน เข็มไมล์เท่าไหร่เรายังไม่รู้นะครับ ตัวนี้เนาะ ไมล์นี้จะแท้ไม่แท้เราก็สามารถดูได้ยากมากเลยนะครับ ถ้าเป็นมือสองมือสาม หรือว่าเป็นมือแรกก็โอเคว่าโอเค แต่ถ้าเกิดมีการซ่อมมาก็เหมือนเดิมครับ ตัวนี้เข็มไมล์อยู่ที่160,000กิโลนะครับ ดู เข็มไมล์อยู่ที่160,000กิโลแอร์เย็นนะครับ เทปดังใช้ได้เลยทีเดียว นะครับ ลูกค้ามาฟังเสียงนะครับ ด้านเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์โอเคเลยล่ะนะครับ เครื่องยนต์อีซูซุก็จะดังอยู่ประมาณนี้นะครับ เครื่องยนต์อีซูซุก็จะดังอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้น้ำไหลมาจาก ตัวฝากระโปรงนะครับ น้องเขาล้างแล้วเขาไม่เปิดไว้นะครับ มีไอหรือเปล่านะครับอีซูซุตัวฝาครอบขาวหรือปี 2009 นะครับ ขึ้นไปนะจะไม่มีไอนะครับ จะไม่มีควันไอพุ่งออกมา แต่ถ้าปี 2008 2006 2000 เนี่ยจะมีนะครับตัวแรกนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะครับ พวงมาลัยนี่ครับ ก็เปลี่ยน เย็บมาใหม่อีซูซุมักมีปัญหาเรื่อง ตัวพวงมาลัยชอบลอกนะครับ ลูกค้า ส่วนด้านตัวเครื่องยนต์นะครับ ที่ผมเคยพูดไว้นะครับว่ารถ ปี 2006 2005 2006 2007 2008 จะมีไอนะครับ อยู่ที่สายวัดก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับ แต่ถ้าเป็นปี 2009 ขึ้นไปจะไม่มีแล้วนะครับ หนึ่งนะครับ การที่จะวัดดึงสายวัดออกมานะครับ ลูกค้า ไม่ใช่ว่าเครื่องหลวมแต่อย่างเดียวนะครับ อาจจะประเก็นรองหัวฉีดหรือว่า ยางรองหัวฉีดนะครับ แรงลมมันมีแรงดันแรงลมนะครับ ต้องดูด้วยนะครับ ออกถ้อยเสียควันขาวไหมมีกลิ่นสี มีลักษณะกลิ่นเหม็นเหมือนน้ำมันดีเซล หรือว่ากลิ่นน้ำมันเครื่องนะครับ มันมีหลายกรณีอย่าเพิ่งตัดสินใจในตอนนั้นรถเราสามารถวิ่งได้ขับได้บางทีก็ไม่ได้ว่าเครื่องหลวมเสมอไป ถ้าพวกซีลนะครับ สึกหรอนะครับ ขี่ไปสักพักจะหายนะครับ ตอนเช้ามาสตาร์ทติดจะมีควันขาวนั่นคือต้องเป็นลูกยางนะครับ ลูกค้า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตลอดวิ่งทางระยะยาวควันขาวตลอดนี่อันนี้สงสัยว่าเครื่องหลวมแน่นอนนะครับ ลูกค้ายังไงก็ ลองดูแล้วกันนะครับ ไปทดลองรถขับดูไกลๆดูนะครับ ถ้าควันขาวขึ้นมาใหม่ ๆ แล้ว หายไปก็แสดงว่าเกี่ยวกับซีลพวกนั้น แต่ถ้าเกิดว่ามันยังมีค้างอยู่นะครับ ลูกค้าถ้ามันยังมีค้างอยู่ก็แสดงว่า เครื่องหลวมแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ต้องไปให้ช่างเขาดูนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ ผมอันนี้ก็ คร่าวๆนะครับ รถยนต์มือสองนะครับ ถ้าลูกค้าได้ดูภายในแล้วก็จะได้สบายใจใช่ไหมครับ ลูกค้าอย่างน้อยๆนะครับ ลูกค้าก็ได้ดูว่าภายในเป็นยังไงนะครับ ว่าไม่มีชนหนักไม่คว่ำไม่ผุไม่พังแน่นอนนะครับ ไม่มีสนิมกินไม่มี ไม่เคยจมน้ำนะครับรถคันนี้การันตีได้เลยไม่มีเคยจมน้ำแน่นอนนะครับลูกค้า ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนขอบคุณลูกค้าที่เข้ามารับชมนะครับทั้งใหม่และเก่านะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ยังไงนะครับก็ฝากกดติดตามไว้นะครับเผื่อมี เคล็ดลับอะไรเล็กๆน้อยๆบางทีผมก็จะพูดไปในคลิปนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ยังคิดถึงกันอยู่นะครับขอบคุณที่ได้รถไปแล้วนะครับผมก็มอบเสื้อให้ด้วยนะครับลูกค้าใครที่ฟังจนจบก็ขอขอบคุณมากนะครับ อย่างน้อยๆนะครับรถคันนี้ก็ถือว่า เอาไว้ใช้งานได้นานนะครับราคานะครับ 385,000 บาทนะครับลูกค้าฟรีดาวน์ได้เลยเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ลูกค้าดาว 50,000 ก็ไม่ต้องค้ำนะครับลูกค้าดาว 45,000 50,000 ไม่ต้องค้ำนะครับประกันชีวิตนะสามารถบวกกับค่างวดได้นะครับส่วนตัวประกัน รถยนต์นะครับก็สามารถบวกกับค่างวดได้ถ้าลูกค้าจะจ่ายต่างหากก็ดีครับจะได้ไม่เพิ่มค่างวดนะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับกับรถคันใหม่ที่เข้ามาคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ isuzu d-max Super Titanium นะครับปี 2011 สวย ภายในสะอาด รับรองเอาไว้ใช้สบายใจลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ